อะไรนะ มันเหลือตัวเจ๋งแล้วอะตัวที่ฉัน
เสื้อพวกเสื้อกีฬาเสื้อบอลน่ะ
ว้าใช่
ไม่มีมีตัวใหม่นะ
เพื่อบอล
มีตัวใหม่ยังไม่เจอป้ายเต็มเลย
อ่ะ
พี่แก๊ปทำอะไรครับพี่แก๊ป
ได้หมดอ่ะ
พี่แก๊ปทำอะไรครับ
เสียงดังดีกว่าเสียงดังอย่างเงี้ยแหละมา
โอเคพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
อ่ะมาครับ เร็ว
พี่แก๊ป
ฮะ
พี่แก๊ป
มามีอะไรอีกมา
ก็ อันนี้คือ อ่าให้พี่เต๋าพูดเลยคนที่ได้รางวัลของพี่เต๋ารางวัลเสื้อ
รางวัลอะไรเนี่ย ครับ
ของพี่เต๋า
ครับ
ครับ
แล้วรางวัลใครทำไมถึงได้เสื้อพี่เต๋าอะจับฉลากเหรอหรือว่า
ก็พูดสัมภาษณ์
ดนตรีกับร้องเพลงในเว็บ
ดนตรีครับ
นี่แล้วนั่นคือรางวัลที่
ครับ
<laughs> นี่กี่คนเนี่ย
ก็เป็นร้อยอ่ะร้อยกว่าคนจริงจริง
บอกอะไรดีเธอ
กล่าวอะไรสักนิดสักหน่อย
ฉันก็ว่าคือความมีความสามารถเนี่ยก็คือจริงๆแล้วที่ที่สุดต้องมาแสดงออก
แสดงออกมา โอเคพร้อม
ใช่ครับครับ
อยากจะบอกว่า ทุกคนที่มีความสามารถ ต้องมาแสดงออก นะครับอยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ คือสิ่งที่ดี ขอให้ทำในทางที่ดีต่อไป ขอบคุณน้องๆมากนะครับที่ ได้มาร่วมสนุกกัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอน้องๆชาวลูกแม่ลำเพย ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันมันเป็นช่องทางที่เราจะได้ติดต่อกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง เข้ามาในเพจนะครับของกลุ่มคนเสื้อเขียวเหลือง เข้ามาเยอะๆแล้วเจอกันนะน้อง โชคดีครับ
ครับ
ก็ ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับกับ ลูกแม่ลำเพยที่ ชนะการประกวดแล้วก็ได้รางวัล อันนี้เป็นเสื้อที่ผม ใช้ตลอด ก็อยากจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ มีส่วนร่วม กับ กิจกรรมดีๆของพวกเราชาวลูกแม่ลำเพยนะ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆแล้วมีโอกาสก็ได้พบกันแน่ นะครับยินดีด้วยกับน้องที่ได้รางวัล ขอบคุณนะครับ อืม ให้ดู
ใช่ครับ
ซื้ออย่างเมืองนอกเลย
อ่าเสื้อเมืองนอกด้วย
อืม
ครับ
นี่ไงแนะนำของรางวัล
โอเคครับแนะนำของรางวัลครับ
โชคดีน้องขอบคุณครับเจอกัน
ขอบคุณครับ